คืนนี้บนดวงจันทร์ที่เงียบสงัด มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนนั้น และมันไม่ควรจะมีชีวิตได้เลย ตลอดหลายศตวรรษ นักดาราศาสตร์ทั่วโลกบันทึกเงาประหลาด รูปร่างเหมือนมนุษย์ เดินผ่านปล่องภูเขาไฟ ช้าๆ เหมือนกำลังเฝ้าดูพวกเราอยู่จากที่ไกลที่สุด บางคืน แสงวาบสีขาวก็พุ่งขึ้นจากผิวดวงจันทร์ เหมือนมีใครส่งสัญญาณตอบกลับมา ทั้งที่บนนั้นไม่มีเมือง ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีผู้คน พวกเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Lunar Transient Phenomena เหตุการณ์แสงและเงาที่ไม่สามารถอธิบายได้จนถึงวันนี้ บางคนบอกว่า คือร่องรอยของผู้มาเยือนในอดีต บางคนเชื่อว่ามันคือคนบนดวงจันทร์ ที่ยังคงเดินอยู่ในเงามืดที่ไม่มีใครเข้าถึง และถ้าคืนนี้คุณมองขึ้นไปดีๆ บางที คุณอาจเห็นเงานั้นก่อนใครก็ได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง สะโตเร๊นธ์